ยืนยันมายืนยันมาทุกคนยืนยันมา ยืนยันมา <laughs> แม่เหรอแม่ใหม่เหรอ แม่ใหม่อะอย่างที่ทุกคนเห็นเลย แม่เขา พูดตรงๆจริงๆ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะคำพูดแม่อะ ไม่มีเหลี่ยมไม่มี แบบ ไม่มีแง่ แม่ใหม่นะน่ารักพ่อนึกก็น่ารักพ่อก็อย่างนั้นเลยพ่อก็ประมาณนั้นเลยอย่างนั้นเลยแหละ พูดอะไรก็คือพูดจริงๆพูดแบบว่าไม่มีแบบว่าเล่ห์เหลี่ยมกับใคร ดีก็บอกไม่ดีดีดีก็บอกดี ไม่ดีก็บอกไม่ดี ใช่ ใช่ถูก ใช่ หนูอ่ะน่าจะเหมือนแม่ น่าจะไม่ได้เหมือนแค่หน้าด้วย <laughs> หนูอ่ะ จากเท่าที่เห็นนะจากเท่าที่เห็นอ่ะ เหมือน คือดีก็บอกดีอ่ะไม่ดีก็บอกไม่ดีถูกก็บอกถูก ถ้าไม่ถูกก็บอกไม่ถูก อย่างเงี้ย คือเขาเป็นคนไม่ซับซ้อนกันอ่ะ หนูถึงบอกว่า ตัวหนูเองก็ไม่ซับซ้อนไงหนูถึงแบบ นั่นใครอ่ะ ผีมาแล้ว แต่เมื่อคืนอ่ะหนูกด เรากำลังกินขนมปังอยู่ทุกคน แม่ขนมปังเราไปซ่อน คือ แม่บอกว่าไม่ต้องกินแล้วมันอ้วนแล้ว พี่ฝ้ายออกมาโผล่หน้าดิเร็วๆเร็วๆเร็วๆมาโผล่หน้าสิ จริงๆเขา